รู้จิตแล้วทำอย่างไรต่อ ทางพ้นทุกข์ที่พระพุทธองค์ทรงชี้
การรู้จิตคือจุดเริ่มต้นอันสำคัญยิ่งในพุทธศาสนา แต่เมื่อรู้แล้วเราควรทำอย่างไรต่อไป
พระพุทธองค์ทรงสอนให้เราเฝ้าดูการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของความคิด อารมณ์ และความรู้สึกต่างๆ ในจิตอย่างเป็นกลาง
จงพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของฉัน และไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เมื่อเราไม่ยึดมั่นว่า จิตหรือสิ่งปรุงแต่งในจิตเป็นของเรา เราก็จะไม่เกิดทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป
การเจริญสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง จะนำไปสู่การปล่อยวาง และความเป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง
นี่คือแนวทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ เพื่อความสงบเย็นและความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง